สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นสมุนไพรนะครับ เป็นพืชสมุนไพร มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ซึ่งนี่นะครับ ลำลูกเขาจะลูกสีแดงๆนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเป็นชื่อจริงเขานะครับ ก็เพี้ยนมาจากว่ามะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่นะครับ เป็นพืชพันธุ์ท้องถิ่นครับ แถวเชียงใหม่เขาเรียกว่าหนามขี้แฮด แถวกรุงเทพเขาเรียกหนามแดงนะครับ ภาคกลางก็เรียกว่ามะนาวไม่รู้โห่ แล้วก็ภาคใต้ก็เรียกว่ามะนาวโห่นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นผลไม้นะครับ สมุนไพรชนิดหนึ่ง ลักษณะผลจะมีสีแดงนะครับ มีสีแดงเห็นไหม ผลมีสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเขียวเรียวเล็กคล้ายมะเขือเทศ รสชาติก็จะออกหวานนุ่มลิ้นนะครับ แต่ถ้ายังไม่สุกก็จะมีรสเปรี้ยวเข็ดฟัน มีรสฝาดด้วยนะครับ มีธาตุเหล็กด้วยนะครับ มีธาตุเหล็กนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะครับ ก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมปลูกใส่ท่อนะครับ ตอนเช้ารดน้ำนะครับ รดน้ำตอนเช้าทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะออกลูก ลูกเขาจะแดงๆนะครับ เริ่มออกลูกแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองปลูกไว้นะครับ ทานที่บ้านดู เขาบอกว่าประโยชน์ของเขานี่ก็คือ ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัยริ้วรอย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แก้อาการอ่อนเพลียนะครับ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยในร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหารนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยให้ลดความอ้วนด้วยนะครับ ช่วยขยายหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยในการรักษาโรคมะเร็งด้วยนะครับ มีธาตุเหล็ก เขาบอกว่าช่วยรักษาโรคเบาหวานด้วยนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่าย ปลูกในท่อไว้ ปลูกในท่อนะครับ ต้นเขานี่นะครับ เขากำลังออกลูกดกสวยเลยทีเดียวนะครับ สาระดีๆนะครับ นำมาฝากวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ KKnews นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆ จะมาบอกกล่าวอีกนะครับ